4 ตุลาคม 2567 อากาศก็เริ่ม หนาวแล้วครับ ก็วันนี้ ต้มข้าวต้มนะครับ ไข่ดาวเหยาะน้ำปลา น้ำปลาเหยาะหยอดทองเหยาะทอง ยี่ห้อนี้แหละ <laughs> ครับ นี่ก็ บะเต็ง นะครับ ทำแล้วเก็บ ไว้ได้หลายวันนะครับ ก็ไม่มีส่วนผสมของที่จะบูด หรือเสียเร็วนะครับ ก็แค่ นะครับทำหมูให้สุก ใส่ผงปรุงรส นิดหน่อย น้ำปลาเกลืออะไรประมาณนี้ เก็บไปได้กินนานๆครับ รสชาติก็ หอมอร่อย เหมือนเก่า หั่นเป็นลูกเต๋าเลยครับ อันนี้ ผมใช้เนื้อหมูดีหน่อย ไม่ใช่3ชั้น แต่ก็ นุ่มนวลอร่อยครับรับประทานกันได้ ตามด้วยข้าวต้มครับข้าวต้ม ไข่ดาวนี่ทอดแบบ ใช้ไข่ขาวทอดก่อน ให้ขึ้นฟูนะครับ ไข่แดงเก็บไว้ แล้วก็ ในเมื่อไข่ขาวฟูแล้วกรอบแล้ว ก็เอาไข่แดงลงไป แล้วก็เอาขึ้นเลยครับปิดไฟเรียบร้อย น่ารับประทาน เหมือนเดิม2ฟองได้ขนาดนี้ครับ